ในคลิปนี้นะครับผมจะไปเมือง Amazing โดยที่ผมจะพูดภาษาเหนือ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง
สวัสดีครับพี่
เลยครับ
พี่ว่าพวกผมแต่งตัวเป็นไงครับ
อืม ไหนอ่ะ
นี่ไงพี่เสื้อขาวน่ะ
อ่าก็ดีนะ
<laughs>
โอ้
เออ
ก็ดีนะ มันสรุปมันดีไหมวะ เขาไปเปลี่ยนร้านอื่นแล้ววะ
ไอ้ ก็ดีนะ เข้าใจเขาว่าก็ดีปะ
5 minutes later.
ไอ้เพื่อน
ไปรุ่นทำกิน
อ๋อนั่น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 
ไอออมกูรู้แล้วไอออม กูจะพูดภาษาเหนือแล้วกัน
เออให้เดี๋ยวกูเป็นคนแปล
เมื่อมึงรู้ว่าแปลว่าอะไร
กูเดามั่ว
โอเค งั้นเดี๋ยวกูจะ พูดเหนือกันหาจะอู้เหนือนะ นายกชื่ออะไรอ่ะ
สวัสดีครับลุงอยู่ไหมครับอยากเมาว่าลืมเธอครับ
อยากเมา อ๋อแต่โทษทีเขาไม่เคยจำตั้งแต่แรกอ่ะ
ที่นี่ลานรถหรือเปล่าครับเนี่ย
อ๋อใช่ครับร้านรถครับ
โอ้มีรถอะไรบ้างครับ
นำเสนอคันแรก
โอ้โหนึกว่าจะเล่นรถในกรอบ เครียดเลย ไหนครับ
โอ้ ไอ้เหี้ย เวฟ กูโอเคกูเพิ่งเข้าใจแล้วครับว่าการที่โดนรถถังยิงมันเป็นยังไง แกล้งเขาซะไว้ซะเยอะไอ้เหี้ย
โอ้ย อยากกินหน่อย
อ้าวเฮ้ยโอ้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 
เพื่อน
กูเพิ่งตื่นจากความตาย
เพื่อนอะไรเพื่อน
กูเพิ่งตื่นจากความตาย
ที่ผ่าแล้ว
โอ้คุณหมอขี่รถจะได้ล้ำเหลือนี่
หมอ หมอรถอะไรอ่ะ
รถดี
เดี๋ยวฉีดยา
ไปเพื่อน เอ้ยแต่เหมือนกูว่าเราจะตายว่ะเฮ้ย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 
โอ้ยเฮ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 ้ย
อะไรอะอะไร
อารมณ์ดีเหรอเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ซื้อหนึ่งที
อะไร อะไรอะอะไรอะ
กูซื้อหนึ่งที เฮ้ยแม่งเท่ว่ะ
ได้ยิน
คุณหมอคนที่ไหนครับ
คนทุกที่
คนทุกที่ผมพอดีผมมาหาคนบ้านเดียวกันนะครับ
แย่ ไม่ใช่ไม่ได้อยู่เหนือเจ้า
คนบ้านเดียวกัน
กูว่ามันเริ่มเพ้อแล้ว
แค่มองตากัน
ตาง
บอสครับ
ฮัลโหลครับ
ไอ้จดงอนนี่มันคืออะไรครับบอส
อะไรนะครับ
ไอ้จดงอนนี่มันคืออะไรครับบอส
อะไรอ่ะ
ไอ้จดงอนน่ะจดงอนน่ะที่มันพูดอ่ะ
ผมก็ไม่รู้อะครับ
อะไรผัดซีอิ๊วไอ้สองห่อใส่ไข่นี่มันคืออะไรครับเนี่ย
เขาน่าจะหิวมั้งครับ
อ๋อว่าแล้วน่าจะทำอาหารให้เขากิน
โหลไอ้ คิงเกยงอนแจ๊ก่อน
งอนแจ๊ะ
อะไรครับน่ะ
จริงไม่เคยอ่ะงอนแจ๊ะ
อ๋อครับคือผมเพิ่งเข้ามาครับแล้วผม หัวโล้เลยครับผมอ่ะ
เออเพิ่งไปศึกมาหรือเปล่าครับเนี่ย
โอ้บ่ไอ้บ่ต้องเปลี่ยนแล้วไอ้แบบนี้เท่ดี
ใช่ครับ
ผมชอบ
อ๋อโอเคครับ
นี่มันดอมเนี่ยหว่ามิวสิก
ดอมอะไอ้เป็นดอมอะ
ดอมมิวสิกโอ้
ฮัลโหลฮัลโหลปี้ครับปี้สาว
เมาเพื่อลืมเธอครับเนี่ย
ครับ
ปี้หูกับว่าที่ไหนคนนักๆอ่ะ
ฮะอะไรนะ
เขาบอกว่าคนไหนตัวหนักครับ
ตี้คนนักๆอ่ะ บ่ใจคนนักๆอ่ะคนนักๆอ่ะ
เอาผมเป็นล่ามให้ เขาบอกว่าคนตัวไหนตัวหนักบ้าง
เออไม่รู้ว่าคนไหนต้นหนักอ่ะ
คนแปลมันก็แปลไปเรื่อย
เขา เมื่อกี้เขาพูดว่าบอกฮูเพื่อน
บ่ใจหมายถึงคนนักๆอ่ะ
เขาถามว่าคนไหนคนหนักๆครับ
คนนักๆ
อ๋อคนน่ารัก ใช่ไหมเพื่อน เป็นตาฮักใช่ไหม <laughs> ขำอยู่เพื่อน เดี๋ยวก็หลุด เขาถามว่าตรงไหนคนเยอะๆครับ
เออนี่แหละนี่แหละ
อ๋อ
ใช่ครับพี่
เออเป็นตรงที่เขาแบบว่าที่ล้างพวกของฟาร์มอ่ะคนเยอะแล้วก็ตรง
อ๋อ
ร้านของฝากครับ
ถ้าตรงกระดาษ
ตรงสนามม้าหรือเปล่าครับ
ของฝากไหนอ่ะ
ใช่ของฟาร์มของฟาร์มไม่ใช่ของ
ว้าว
ผมบ่มีญาติผมจะเอาไปฝากใครอ่ะ
ฝาก
เขาบอกเขาไม่มีหญ้าเขาจะไปฝากใครอ่ะ
ฮะ
จะเอาหญ้าไปทำอะไรวะเพื่อน
ปัจจัย
งง
ญาติคิงรู้จักคำว่าญาติก่อ
อ๋อญาติอะญาติอะ
ฟาร์มฟาร์มพูดว่าฟาร์มของฟาร์มฟาร์มว่า
ไม่ญาติอะ
ฟาร์ม
มียา
ครับญาติอะครับเขาไม่มีญาติครับผมมีแบบเป็นพี่น้องกันนะครับไอ้เท่งครับไอ้เท่ง
เออว่าไดไอ้ป๋อง
เอออ้าวกูชื่อป๋องเหรอ ไม่คุยกันก่อนหน้าดีวะ ผมชื่อป๋องครับ ที่มันน้ำผลไม้ควาย มึงใช้ตาแดกมัน มึงกินด้วยจมูกเหรอวะเพื่อน ใครจมน้ำ ช่วยเขาก่อน
ลำไปลำง่าว
ไปเพื่อนขอบคุณมากครับคุณลุง
โอ้ไอ้คิงกินอย่างนะไอ้
ไปเพื่อน
อ่ะ
ขอบคุณมากครับลุง
ผมก็14ฮะ
เออผมเพิ่งจะ12
โอ้โห
เปื่อนกันนี่ครับว่าหมอกับเฮาขนาดเลยเปื่อน
รออะไรอ่ะ ฮัลโหลโบ โอ้ยโอ้
โอ้ย
ย
หัวใจหัวใจ
ฮัลโหลโบ
เหี้ยดูว่าควักอาวุธ โหลครับไอ้
โบเบ สวัสดีครับลุง
เอาอะไรกันมาเนี่ย
ฮัลโหลครับไอ้
ว่า
ผมเมา
รถไอ้มันเท่ล้ำเหลือเนี่ย
ผม
เมาอะไรเนี่ย
ไอ้สนใจแลกกันพูดกับผมเหรอ
แลกกันไหมครับลุง แลกกับรถผมไหมครับ
เพื่อนชี้ยีฮากว่านี้
ได้ยินได้ยิน
เอาเหรอ
แลกดีกว่ามั้งนี่รถทำงาน
ไอเฮียไปลองก่อนเลยเฮียไปลองก่อนไป
ไม่เอาแลก
เดี๋ยวกลัวขับลงคู
อะไรนะ
ลงอย่างก็ไอ้
เดี๋ยว กลัวขับลงข้างทางอ่ะ
ข้างตาง
ข้างทาง
หรือไม่รู้เรื่องราวแรงนี่
เฮียพูดอะไรอ่ะเฮีย
ไอ้ยิง ไอ้คนบ้านไหนนี่
ไม่รู้เรื่องแล้วมึงแรงไม่รู้เรื่องไอ้หัวดอนี่
เอามือกับหัวดอมือกันแหละ
<laughs>
โอ้บ้าไอ้ยิงอู้อย่างเนี้ย เอาว่าจะให้จดงอนแหละ
อะไรคือหัวดอหัวดอคืออะไรครับเนี่ย
เท่าไหร่เท่าไหร่รถนั้นอะ
1,500ครับ
บัดใจผมจะแลกกับกันเนี่ยไอ้
ใช่ผมแลกฟรีครับ
รถเรือกะลี1,500
รถ
อ๋อ
ตูดผมเนี่ยจะเอาไหมล่ะ
<laughs> ไม่เอานึกว่าเป็นพ่อเรา
แล้วไอ้ไปไหนครับไอ้จะไปไหน
นึกว่าเป็น แมงดา
ไอ้คิดได้ยิงฮาโกเนี่ย
แลกกันไหม
ไอ้เป็นแรกไปไหน
ผมจะเอารถคันนี้ไปขายทุเรียน
อันผมเอาไปเลยแล้วกันไอ้โอ้
เอาล็อกด้วย
ว่าไอ้รถคิงไปขนาดนี้ ไอ้คิงจะแลกกว่าเนี่ยกันปุ้นเนี่ย
อู้กับเมืองกับบอกก็บอกเข้าใจ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยคนที่ไหนครับเนี่ย
คนทุกที่ครับ
ไอ้คนบ้านไหนนี่ คนทุกที่โอเคเจอนะครับเจอตั้งหน้าจดงอนสักกำมัน
เจอพี่ไอเนี่ย
นี่โนคนนักนักอ่ะ
โอ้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 หนักจริง
คนนักเงา
หนักจริงเพื่อน ว่าเดี๋ยวพี่
แพ็คสตรอเบอรี่
อยู่กันไหมครับเนี่ย
อยู่ค่ะอยู่
ที่นี่ที่ไหนครับเนี่ย เอ้าลุงจอน ลุงจอนครับ ใช่ลุงหรือเปล่าครับเนี่ย ลุงจอน
คนอื่นนี่รีบไปเลยอะเหมือนไม่อยากคุยอะ
มึงดีกูไปว่าเพื่อน
ได้ยินแต่ฮะกำลังสงสัยอยู่ว่าทำไมเขาไปไหนบ่เคยบ่มีใครอยากวัวเผาเลยวะ
ไอ้เท่ง
ต้องแปลกใจวะล่ะ
รอเฮีย
ฮัลโหลไอ้เบา
จอน
โอ้บะไอ้นี่หูลิงก็ว่าใดนะฮะว่าอย่าตั้งงอนหมดละ ฮะโอ้ใจบ่ไหวแล้วเด้อ
ไป
ฮะไปตั้งได้ก็บอกมีคนอู้ก็ฮานี่
จะโดนกระทืบจะโดนกระทืบ
ฮัลโหลไอ้
ครับผม
พี่ดึงอะไรเมื่อกี้
ที่นี่มันที่ไหนเนี่ยไอ้
ดึงหญ้าครับดึงหญ้า
ถึงยาแล้วที่นี่
หญ้าฝอยหญ้า
โอ้
ที่ไหนครับ
ฝอย
โอ้จุดยีใบกระท่อมสุดยอดเงา
เฮ้ยเราเจอจุดใบยีแล้ว จุดใบยีแล้วเพื่อน นี่พี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
แมทครับแมท
เฮียแมททิวเปล่า
yes
แมสเซจเหรอไอ้
ใช่ใช่
อะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
อะไรของมึง
ฮะแมสเซจเนี่ยเพื่อน
อะไรของมึงอ่ะ อ๋อแมสเซจ
ฮัลโหลไอ้บาวสรุป
ผมไม่ได้ตังค์ไปขายทุเรียนหรือเปล่าครับเนี่ย
ไอ้อยากให้ตังเพื่อนผมวะเนี่ย
ใช่ครับ ไอ้ บางเงา ไอ้
คุยกับใครอ่ะ
ไอ้ไง
ไอ้ไงไอ้อ่ะ
บางเงาคิงนี่บางเงานะ
ไอ้บาวอ่ะ
ไอ้
มันมีตา
ไอ้ขี้ไข่หัวอย่างนี้
ไอ้
ฮัลโหล
ขอตั้งแน่ อันนี้เท่งเพื่อนผมครับ
สวัสดีครับ
ส่วนผมชื่อป๋องแปง
ฟ้องเปียงเหรอ
ป๋องแปงครับ
พี่สาวคนบ้านไหนนี่
ฮะ
พี่สาวคนบ้านไหน
ไอบ้านกุดดูค่ะ
ฮะ
ฮะ
บ้านอะไรอย่าง
ไอ้เท่ง
บ้านเกิด
บ้านจีกุง
เอ้ย ไม่ใช่อยู่บ้าน น้องอีลุนเหรอ
ฮะ
ไอ้เหี้ยแถวไหนวะเนี่ยกูอยู่ประเทศไทยหรือเปล่า
ขณะนี้
บรู บรูบรู ไปแล้วนะไปแล้วนะ
โอ้
ฟังไว้เดียวครับรอเพื่อนผมฮ้องเพลงก่อนดีกว่า
ไอ้เท่ง เขาไม่ฟังกู
ไปแล้วเด้อ
ขอ1 นาทีครับอย่าฟังไกลนะ
เจอครับพี่
ขณะนี้
เดี๋ยวผมขึ้น
อะไรนะ
ประเทศกำลังจะรีสตาร์ทประชาชนโปรดเก็บยาน
รถไปด้วยครับพี่ เป็นไงกูเหมือนวิญญาณจัดเลย
ไปเพื่อนขึ้นไป
พาหนะให้เรียบร้อย
ไปขึ้นท้ายเลยน้อง
เตือนแล้วนะถ้าไม่เก็บก็เรื่องของมึงก็แล้วกัน
โอ้ย เอ้ยมึงขึ้นดีๆสิอีวีเท่ง
โอ้ไปยังเนี่ย
มันขึ้นบ่ได้หรอ
เอา <laughs> มันขึ้นไม่ได้มันก็ตกอ่ะ
ไม่เป็นไรครับผมเต้นอยู่ตรงเนี้ย
เหมือนสองคนนี้เขาเหงาอ่ะ
รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บผมเต้นขอเต้นก่อน
เหมือนสองคนนี้เขาเหงาอ่ะ
ไปพี่
ไปแล้วครับพี่ผมยอมเจ็บ
เอาอยู่ดีๆเด้อ
โอ้ยโอ้ย
ไอ้เท่ง มึงรอดไหมเพื่อน
หาว่า
เท่งเพื่อน
หาว่าบ่ถึงอะวันเนี้ย
เจอครับเจอครับเจอครับเห็นครับ
พาหนะให้เรียบร้อยเตือนแล้ว
เมื่อไหร่จะเข้าท่อนนะคะ
ยังครับ
นะถ้าไม่เก็บก็เรื่องของมึงก็แล้วกัน
ใครจมน้ำอ่ะ
เดี๋ยวตดในน้ำเลยนะคะ
โอ้ย
บอกให้รู้ไว้ หัวใจรัก
อ่า รบกวนใช้ปากร้องนะคะไม่ใช้ใช้จมูก